มาดูตอนนี้เจ้าที่ป่าไม้กำลังปล่อยโดรนครับ ตอนนี้กำลังปล่อยโดรนอีกตัว ขึ้นไปดู นี่ฮะบินขึ้นไปแล้วฮะ เป็นโดรนของเจ้าที่ป่าไม้ครับ ไปแล้วครับไปดูแนว เนี่ย ดูผ่านมือถือได้เลยนะ อ๋อมีจอด้วย เป็นโดรนของเจ้าที่ครับ นู่นไปแล้วนู่น ขึ้นไปแล้วฮะ ไปดูว่าอาณาเขตของไฟไหม้ถึงไหนแล้วนะครับ ตอนที่เจ้าที่ก็เนี่ยขึ้นไปถ่ายนะกดถ่ายรูปนะ ดูกระแสไฟ มาถึงไหนแล้วนะ
เอาป้าเปิ้ลจะขึ้นไปด้วยเหรอ ใช่ไหมป้าเปิ้ล
ตอนนี้ปล่อยโดรนไปแล้วนะฮะ นี่ครับ ปล่อยโดรนขึ้นไปดูแนวกระแสไฟข้างบนเนาะว่าไหม้ถึงไหนละ ตอนนี้มันเหมือนกับการทำงานแข่งกับเวลาครับ เพราะว่านะ แนวกั้นไฟตอนนี้นะครับเพิ่งได้ไปถึงครึ่งเขาเองนะครับเพิ่งไปถึงตรงตรงนี้เอง นะ แต่ไฟมันไหม้มาอีกไม่ไม่ไม่ถึงสิบเมตรแล้วจะถึงแล้วเนี่ย จะถึงแนวกั้นไฟที่เจ้าที่ทำไปแล้ว นั่นก็หมายความว่านะ ไม่ทันนะครับไม่ทัน ซึ่ง เมื่อกี้นะอยู่ตรงช่วงนี้นะครับแนวกั้นไฟถึงต้นไม้เนี่ยเห็นไหมฮะต้นไม้เนี่ย ตรงบริเวณเนี่ย แต่ไฟอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ยทันไหม นะทันไหมนะ นะถ้าไม่ทันก็ อาจจะแบบ กลับไปทำมาอีกทีนึงนะ เป็นการทำงานแข่งกับเวลามากวันนี้นะฮะ นี่ครับตอนนี้ ก็ ดูกำลังเสริมเนาะ แดดร้อนจัดมากตอนนี้นะครับ ร้อนจัดจริงๆยิ่งขึ้นไปบนภูเขาเนี่ย ไม่สัมผัสถึงลมเลยเพราะว่า กลุ่มกอไผ่ใบไม้ หนานะ ลมมาไม่ถึงอ่ะตอนนี้เจ้าที่ลงมาแล้วครับตอนนี้ฮะ มีเจ้าที่บางส่วนลงมาแล้ว เป็นยังไงข้างบนทำแนวกั้นไฟถึงไหนแล้วครับ
กำลังไล่ฟันครับ
กำลังละไฟกำลังไล่ทัน อ๋ออ๋อไล่ฟันไม้ อ๋อกำลังไล่ฟันไม้ผมว่าแล้วไม่ทันจริงๆนะอันนี้เป็นเจ้าที่เสบียงนะ นะ คือ สแตนบายอาหารนะ
คือหัวหน้าเอ แกให้ไปรวมกับแก แต่คือ มันจะมีทีมน้ำใช่ไหม
อ๋อ น้องก็แบกขึ้นไปเมื่อกี้เนี่ยนะพอดีไฟไม่ไม่ถึงพอดีก็เลยเอาก็เลยเอาลงมา
คือฝั่งนู้นใช่ไหมพี่
อ่ะตอนนี้มีกันว่ากำลังกระจัดกระจายแล้ว นะกลุ่มนี้ลงมาแล้วนะ ลงมาแล้วลงมาแล้วตอนนี้ นะ อ๋อกำลังตามลงมา เอาแล้วทำไมแบกข้าวแบกของลงมาฮะ ทำไมแบกข้าวแบกของลงมาเมื่อกี้
ไปไม่ได้ครับทางมันชันเกิน
อ๋อทางทางมันชันเกิน
ต้องเลยต้องอ้อมอีกเขา
ต้องไปอีกเขาหนึ่ง อืมทางมันชันครับ เจ้าที่เอาของไปส่งไม่ได้นะเพราะว่ามี หลายส่วนที่อยู่บนเขายังไม่ได้กินข้าวกันตอนนี้นะ เดี๋ยวจะไปอีกทางหนึ่ง
มาครับ
อ่ะเท่ากับว่าแบกไปเมื่อกี้นี่ต้องแบกลงมานะ ทางมันชันนะครับเห็นบอก นะแบกข้าวแบกของข้ามไปไม่ได้นะ นี่ฮะต้องไปอีกทางหนึ่งเพราะว่ายังมีเจ้าที่บางส่วนที่อยู่บนยอดเขาขึ้นไปไม่ได้นะฮะ ตอนนี้เอา
ช้าช้าจังแม่งขวางทางที่หมาย
นะ นี่ฮะมาก็ต้องน้ำเย็นๆครับชื่นใจ เมื่อกี้ไปไม่มีน้ำผมก็โอ้ยหน้ามืดเลยเมื่อกี้
ผมเรียนหลักสูตรมาผมไถลงเลย
นะฮะแบกลงมาครับ เพราะว่าไปได้แค่ครึ่งทางทางมันชันมากนะ นะข้างในก็จะเป็นข้าวกล่องนะฮะข้าวกล่องแล้วก็ อาหารการกินเนาะเอาไปให้เจ้าที่ที่อยู่บนยอดเขา แต่ว่าไปไม่ได้นะครับทางมันชัน นะ แล้วก็ไฟมันไล่ด้วยตอนนี้ไฟมันก็ยังมาถึงแนวตรงนั้นแหละ นะ นะฮะ ผมบอกมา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 ไม่ยอมมา ไปอยู่ตรงไหนไม่รู้ตอนนี้ เอารอฟังข่าว เอฟ ซี นี่ครับถือลงมาแล้วครับ ถือลงมาแล้วเอ้าหมดมาแล้ว อ่ะ เท่ากับว่าศูนย์เปล่า <laughs> แบกขึ้นไปเมื่อกี้ นะยังไม่ถึงมือเจ้าที่นะที่อยู่แต่ว่าไม่เป็นไรครับ แม้จะขึ้นไป เมื่อเช้าก็ยังมีห่อข้าวเหนียวหมูปิ้งนะ ที่เตรียมไว้ไข่ต้มเลยฮะแล้วก็น้ำ นะก็น้ำนะ ที่อยู่ข้างบนนะ เตรียมไว้อยู่นะครับ
เป็นไงพี่เหนื่อยไหม
ฮะ
เหนื่อยไหมครับ
โอ้ยผมก็รู้ว่าตัวเองเนี่ยไม่โอเคแล้วเมื่อกี้ผมขึ้นไปอะนะ
พี่ถามผมดิ
ฮะ
พี่ถามผมดิ
ไม่เหนื่อยใช่ไหม
ไม่ ไม่เหนื่อยครับ
เออ เออ
เหนื่อยเราก็ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อย
เมื่อยเราก็ไม่เมื่อย
ใช่
เพลงของทหาร
โอ้นั่นเหงื่อแตกพักเลย
เพลงของทหารเขาจะมีแบบว่า ทำงานด้วยแอลกอฮอล์
แสดงว่าเหงื่อดีเนี่ยเมื่อกี้ผม
ปืนเตรียมจมูก
แต่แปลกนะอากาศร้อนผมไม่มีเหงื่อเลย
เออคนแบบนี้ตายเร็วนะ
เอาเหรอมาสั่งมา
เหงื่อไม่ออกอ่ะ
เออเหงื่อไม่ออกจริง
เออคนอะไรเปลี่ยน
ไม่มีเหงื่อเลย
ไปกินน้ำดีกว่า
เออ นี่ ของของคุณเนี่ยเหงื่อเหงื่อแตกพักเลย
เหงื่อแตกแก๊ก
เออ
น้ำเย็นๆดีกว่า
ไม่ทั้งผมที่ผมไม่มีเหงื่อเพราะว่าผมไม่ได้ขึ้นกับเขาไง นะ ผมไม่ได้ขึ้นกับเขาผมไปขึ้นไปได้แค่ครึ่งทาง นะผมเลยลงมาก่อน อ้าวนี่ครับเนี่ยคือชุดปฏิบัติการนะ นะ ทำแนวกั้นไฟครับ ลงมาแล้วบางส่วน เริ่มทยอยลงมาแล้วครับเพราะว่า จุดที่ไปทำเนี่ยไฟมันไปถึงแล้วตอนนี้ นะอากาศร้อนๆครับทุกคนครับ นี่คือการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่วันนี้ โอ้โหนะ ตอนนี้เจ้าที่เริ่มทยอยลงมาแล้วส่วนเนี้ย นะเพราะว่าที่ลงมาไม่ใช่อะไรคือไฟมันไปถึงแล้ว <laughs> ไปถึงแนวกั้นไฟแล้วนะ
ต้องรีบลงมาไง
ต้องรีบลงมาเมื่อกี้ที่พี่ขึ้นไปมันมันมัน
ขึ้นเลยถึงไฟเห็นไฟลุกเลย
เห็นไฟลุกเลยใช่ไหม
ครับ
ทำไมไม่ดับอ่ะ
ก็
ครับตรงไม่ได้พี่
อืม
แรงมากเพราะผมมีนอนดูเมื่อกี้
ใช่ จะดับได้ไงอ่ะ
นอน
ครับผม
เอาตัวรอดในฝุ่นหัวแล้วเนี่ย
<laughs>
เป็นอะไรขึ้นมาใครจะรับผิดชอบเมียผมอ่ะ
เอ้า
พี่ไปเลี้ยงเมียผมไหมล่ะ
ไม่ ไม่เป็นไรหรอกเป็นอะไรขึ้นมาก็หาแฟนใหม่เองแหละ
อ๋อเหรอ
เออ
พูดง่ายเนาะ
<laughs>
อ่าฝากบอกรัชนีเลยนะครับพี่มานา จะไปเลี้ยงดูแทนนะครับ
ไม่หรอก ยังดูไม่ไหว นั่นเดี๋ยวก็หาแฟนใหม่เองเนี่ยตอนนี้ อ้าวนี่ก็คือเอาเจ้าที่หนีไฟลงมาแล้วครับ
ลี้ภัย
เพราะว่าไฟไปถึงนะเห็นบอกตรงนี้ตรงต้นไม้เนี่ยนะไฟไปถึงตรงจุดที่เขาทำแนวกั้นไฟพอดี ผมว่าแล้วว่ะนะ
อ๋อนี่ไงพี่โดนอยู่นี่
เกือบไม่ทัน
เรื่องของหน่วยพิทักษ์ป่า
อ้าวไปดู
นี่ครับ ใช้โดรนสองเลยนะ
เดี๋ยวเรานั่งกันดีกว่าพี่มานั่ง นั่งคุยก่อนนะ
อ่ะโอเคลมเย็นสบายแล้วตอนนี้นั่งก่อนนั่งก่อนอ่ะนี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดวันนี้ครับ
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน